สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีนะครับ กับผมนะครับ เสือฮอตนะครับ แห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์นะครับ ฟุตบอลคู่ V I P ของผมอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเฉลย V I P นะครับ ท่านใดที่รับฟังรับฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผมแล้วนะ อยากได้ฟุตบอลสกอร์สูงแรกดีเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ แอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ไลน์แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มนะ ก็จะมีตัว วี วี ไอ พี นะครับ เน้นๆให้วันละสามคู่นะครับ แต่เมื่อคืน ตัดออกไปคู่หนึ่งนะครับ เหลือสองคู่ก็ทำกำไรให้กับสมาชิกอีกแล้วนะครับนะวินทั้งสองคู่เลยนะ โดยเฉพาะคู่ วี ไอ พี เบอร์หนึ่งนะครับ โปแลนด์นะยิงในครึ่งเวลาแรกสองประตูนะครับ แล้วก็มีชิลีนะครับ ถึงแม้จะย้ำหลังก็มาสองประตูนะครับ ก็ถือว่าทำกำไรให้กับสมาชิก แล้วก็มีนะครับทีมงานเสืออีกนะครับนะเกือบสิบท่านนะครับที่คอยให้บอลนะ ก็ถือว่าวินกันทั้งตารางนะ ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกแล้วนะ สี่ห้า วันติดนะครับที่เขียวตารางแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์นะครับ ฟุตบอลคู่ V I P ของผมนะครับ ใน วันนี้กันนะ บอลจะเตะแล้วก็ขออนุญาตนะครับ พูดอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับ ฝากไปอีกช่องทางนะครับ เรื่องของการติดตามนะ กด ติดตามเป็นกำลังใจให้กันทางช่อง YouTube เพื่อจะได้รับฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆนะครับ เอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ แล้วก็ทางเพจด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ให้ตัวแถมไว้แล้วนะครับในเพจนะครับ ก็ใครที่ติดตามกันไว้ก็จะได้ตัวแถมเอาไว้ลงทุนอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปฟุตบอลนะครับ V I P ผมวันนี้นะ เป็นฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่นนะครับ ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระจักรพรรดินั่นเองนะ ก็เป็น คู่ของ วีวาเลน นากาซากินะครับ พบกับ โอกินาวะ เอส วี นะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คู่นี้ต้องบอกว่านะผมจับมาคือบอลราคาขาดนะครับ เหมือนว่าเจ้าจะยอมนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่านะวีวาเลนนะครับนากาซากินั้นอยู่ลีกสองนะครับ ซึ่งอยู่อันดับเหนือกว่า แล้วก็ โอกินาวะ เอส วี นั้นอยู่เรียกว่าน่าจะนอกลีกเลยทีเดียวนะครับ หรืออาจจะเป็นลีกสมัครเล่นนะครับ คู่นี้ก็ต้องบอกว่า นะด้วยเหตุผลทางด้านราคานะสถิตินั้นไม่เคยเจอกันครับนะส่วนฟอร์มของ วี วี อ่ะ วี วาเลน นะครับนากาซากินะห้านัดหลัง ชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับ ยังไม่แพ้นะครับ เกมรุกนั้นดีมากๆนะครับนะยิงมาห้านัดติดต่อกันแล้วนะ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ยนะครับ สามจากห้าเกมนะจบสูงเต็ม สองจุดห้า นะครับนะสองจากห้าเกมนะครับ จบสองประตูสองจากห้าเกมนะอาจจะดูน้อยไปนิดนะครับ แต่เกมรุกของอ่า วีวาเลนนากาซากินั้นถือว่ายิงมาห้านัดติดต่อกันแล้วนะ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะ แล้ววันนี้ต้องมาเจอทีมอ่าเขาเรียกว่าต่ำชั้นกว่านะครับ ส่วนผลงานของ โอกินาวะ เอส วี นั้นนะครับห้านัดหลังนะชนะหนึ่ง เสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสามนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับสี่จากห้าเกมนะครับนะสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับนะโอกินาวะ เอส วี เนี่ย เสียประตูมาทุกนัดเลยทีเดียวนะครับเสียประตูมาห้านัดติดต่อกันแล้วนะถือว่าเป็นทีมที่มีเกมรับค่อนข้างรั่วนะแล้วก็ต้องออกมาเยือนนะครับมาเจอทีมที่เอ่อเราเรียกว่าอยู่สูงกว่านะครับก็เป็นผลงานหนักโดยทีเดียวนะครับ นะ ส่วนสกอร์สูงต่ำเปิดมาที่นะครับ สองลูกครึ่งครบสามหรือ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายฝั่งสูงนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะแล้วก็จ่ายฝั่งต่ำ ศูนย์จุดแปดสาม ปัจจุบันนะครับราคาสกอร์สูงต่ำนั้นอยู่เท่าเดิมครับนะสองลูกครึ่งครบสามนะจ่ายฝั่งสูง ศูนย์จุดเก้าสาม แล้วก็จ่ายฝั่งต่ำ ศูนย์จุดเก้าสาม เหมือนเจ้าหิวน้ำอีกแล้วนะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปนะครับเปิดมาที่ลูกครึ่งนะครับจ่ายให้กับเจ้าบ้าน ศูนย์จุดแปดห้า นะครับแล้วก็จ่ายให้กับทีมเยือน หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันไหลไปที่นะครับลูกครึ่งครบสองหรือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับจ่ายให้กับเจ้าบ้านนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด แล้วก็จ่ายทีมเยือน ศูนย์จุดแปดแปด ไปนี้ครับเราไปจับพิรุธราคาพูนะครับนะซึ่งราคาพูตอนแรกนะครับเปิดออกมาบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ถ้าเสมอกันจ่ายนะ เจ็ดจุดห้าศูนย์ และทีมเยือนชนะจ่ายจุด แปดจุดศูนย์ศูนย์นะครับซึ่งราคาพู หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กับราคา แฮนด์แคปลูกครึ่งเนี่ยตอนแรกผมมองว่าไม่ใช่ราคาจริง นะครับมันเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะโอเวอร์ไปหน่อยนะซึ่งพู หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นั้นเป็นราคาของ บอลต่อสองลูกด้วยซ้ำนะแต่นะครับ ปัจจุบันนะครับ นะไหลไปที่ลูกครึ่งครบสองเห็นไหมครับหรือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับก็พูนะครับนะอาจจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับนะสังเกตดูนะครับนะราคาพูปัจจุบันบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย หนึ่งจุดสองศูนย์ และถ้าเสมอกันจ่าย ห้าจุดสองห้า ปรับลดลงแต่นะครับนี่ฮะ จุดจับสังเกตนะครับ บอกว่าถ้าทีมเยือนชนะนะจ่ายถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนปิดโอกาสทีมเยือนที่จะมาชนะ นะครับนะซึ่งราคาพูนะของเจ้าบ้าน หนึ่งจุดสองศูนย์ กับราคาบอลต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า หรือลูกครึ่งควบสองเนี่ยนะอยู่ในหน้าราคาบอลต่อเห็นไหมครับที่ผมใส่สีแดงไว้นะ บอลที่ต่อลูกครึ่งควบสองราคาพูที่จะชนะราคานี่คือ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ถึง หนึ่งจุดสองศูนย์ ตรงนี้ผมมองว่าเป็นราคาจริง วันนี้ถ้าเจ้าบ้านเล่นตามราคานะครับเจ้าบ้านจะสามารถกินราคาลูกครึ่งควบสองไปได้ นะซึ่งจะการที่จะชนะราคาลูกครึ่งควบสองเป็นอย่างน้อยต้องยิงห่างสองลูกครับ สองศูนย์ สามหนึ่ง สี่สอง ใช่ไหมครับเพื่อกินครึ่งหนึ่งหรืออาจจะยิงขาดถึงสามลูกเลยทีเดียวนะนะบวกกับราคาพูทีมเยือนนั้นปรับเพิ่มขึ้นถึง สิบ สองจุดศูนย์ศูนย์ ซึ่งเจ้ามองว่าปิดโอกาสทีมเยือนที่จะชนะหรือเจ้ายอมนั่นเองนะคู่นี้ผมฟันธงครับนะ วีวาเลนนากาซากิจะสามารถชนะตามราคาไปได้ เพราะฉะนั้นและสกอร์สูงแรกนะครับเสือฮอตวันนี้ นะไปคู่ของนะ วีวาเลนนากาซากินะครับพบกับ โอกินาวาเอสวีนะฟุตบอลถ้วยญี่ปุ่นนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ